ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือวันเข้าพรรษาแล้วก็วันอาสาฬหบูชานะคะ กิจกรรมที่ชาวพุทธควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษาหรือว่าวันสำคัญต่างๆ มีอยู่ 3 อย่างด้วยกันค่ะ คือ 1. ทำความดี 2. ละเว้นความชั่ว 3. การทำจิตใจให้บริสุทธิ์ค่ะวันนี้คุณครูหญิงจะสอนในเรื่องของการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็คือการเดินจงกรม และก็การทำสมาธินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการเดินจงกรมกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ การเดินจงกรมนะคะ ก็คือการเดิน ที่จะต้องใช้พื้นที่ประมาณนึงนะคะ แล้วก็ก้าว 2 ก้าวนะคะ เท้าใดที่ถนัดให้ก้าวก่อน แล้วก็นับ 1 2 นะคะ 1 2 1 2 1 2 1 2 เดินไปเรื่อยๆนะคะ ให้รู้สึกว่าตัวเองนิ่งนะคะ แล้วก็อย่าให้ตัวเองได้ล้มนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ พยายามให้จังหวะมันคงที่แล้วก็เท่าๆกันนะคะ ต่อไปเราก็จะหมุนกลับนะคะ เริ่มหมุนกลับนะคะ ก็ค่อยๆหมุนกลับนะคะ แล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆ เริ่มเดินต่อเลยค่ะ 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 นะคะ รวบรวมสตินะคะ ให้นิ่งที่สุดนะคะซึ่งเด็กๆควรจะทำนะคะ ประมาณ 5 รอบนะคะ ก็คือไปกลับนะคะ 5 รอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาฝึกนั่งสมาธิกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกทำสมาธิกันนะคะ เริ่มที่เท้าของเราค่ะ นั่งขัดสมาธินะคะ เท้าขวาทับเท้าซ้าย เท้าซ้ายจะอยู่ด้านล่างนะคะ เท้าขวาจะอยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ นั่งหลังตรง ไหล่ผายนะคะแล้วก็เวลาทำวางตรงนี้นะคะ มือขวาทับมือซ้ายนะคะ วางลง แล้วก็หัวแม่มือชนกันค่ะ แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะทำสมาธิเรามาฝึกร้องเพลงนะคะ ก่อนทำสมาธิกันค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำ เย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา พอเสร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยๆวางมือไว้ข้างล่างนะคะ ตรงท้องของเราค่ะ ไหล่ของเรานะคะ ไหล่ของเรานะคะ ทำให้สบายๆนะคะ แล้วก็ผายออกนะคะ หลังของเราตั้งตัวตรงค่ะ แล้วก็ก้มหน้าลงเล็กน้อย ค่อยๆหลับตาลงนะคะ 1 2 3 เราจะใช้เวลาในการทำสมาธิประมาณ 1 นาทีนะคะ หายใจเข้าออกแบบปกติค่ะเด็กๆ ไม่ต้องเกร็งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก แล้วเมื่อถึงเวลาพอสมควรแล้วนะคะ เด็กๆค่อยๆลืมตาขึ้น นะคะ ภาพรอบๆตัวเด็กๆก็จะกลายเป็นสีฟ้า เพราะว่าเราอยู่ในสมาธิที่ดีมากๆเลยค่ะ การออกจากสมาธินะคะ เดี๋ยวค่อยๆขยับเขยื้อนร่างกายออกนะคะ นะคะ นั่งพับเพียบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆกราบพระ3ครั้งพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ นั่งภาพนะคะ ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดา ผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรค่ะ พนมมือไว้ที่หน้าอก อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท เดี๋ยว แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกในห้องกันต่อเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราไปฝึกทำสมาธิแล้วก็เดินจงกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานอีก1ใบนะคะ ที่คุณครูจะให้เด็กๆทำค่ะ นี่เลยค่ะ ใบงานอันนี้นะคะ เป็นรูปภาพเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจของสงฆ์นะคะ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ นะคะ คำสั่งก็คือนะคะ ให้สนทนาเกี่ยวกับวันอาสาฬหบูชา โยงเส้นภาพกับเงา แล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในกิจของสงฆ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ 1. พระพุทธรูป พูดตามคุณครูนะคะ พระพุทธรูป 2. ผ้าอาบน้ำฝน ผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ก็คือชุดเครื่องแบบของพระสงฆ์นั่นเองนะคะ เป็นสีส้มนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ผ้าอาบน้ำฝนนะคะ ต่อไปค่ะ พระสงฆ์ พระสงฆ์นะคะ ก็คือ พระสงฆ์นะคะ ก็คือพระนะคะที่คอยเป็นผู้สืบทอดพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันสุดท้าย ตาลปัตร ตาลปัตร ตาลปัตรก็คืออุปกรณ์ของพระสงฆ์นะคะ ที่ใช้ในการสวดมนต์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆระบายสีทั้ง4ภาพนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบค่ะ พระพุทธรูป ผ้าอาบน้ำฝน พระสงฆ์ ตาลปัตร นะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็โยงเส้นมาให้สวยงามค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเองนะคะ ถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองแล้วส่งให้ครูหญิงค่ะนะคะสำหรับใบงานวันนี้มีแค่1ชิ้นเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ทำใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปฝึกปฏิบัตินะคะ การเดินจงกรมแล้วก็ทำสมาธิด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูหญิงลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ